นึกถึงอาจารย์ชลธิศไหลก็อดเล่าเรื่องนี้ไม่ได้ ตอนนั้นที่ train อยู่ที่ศิริราช ผมได้รับความเมตตาจากอาจารย์ชลธิศเป็นอย่างมากเลย ตอนที่ training อยู่นะครับ
ตัวอย่างที่ดีคืออาจารย์ชลธิศเขาเป็นคนที่สละตัวเองให้แก่กลุ่มแพทย์ มีลูกศิษย์ลูกหามาก
ผมในนามของสมาคมศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้เคยมาเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์ชลธิศมาขอรับความรู้ด้าน facial plastic จากท่านอาจารย์
ซึ่งท่านอาจารย์ชลธิศนี่ก็เป็นผู้นำของศัลยกรรมตกแต่งและเสริมสร้างใบหน้านะของลูกศิษย์ลูกหาที่พวกเรามีอยู่นี่ก็คือก็กระจายกันไปทั่วประเทศนะฮะ
สวัสดีครับผมพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ นั่งคณาประธานมูลนิธิจิตเป็นผู้ให้ใจเป็นนิพพาน มาร่วมงานนะครับอาจารย์หมอชลธิศศิรชาดานันท์ในฐานะที่เป็นครูผมจับมือสอนผมและเป็นคนแรกเลยที่ให้เรื่องของคุณธรรมกับผมด้วยวันนี้เลยต้องมากราบคารวะรวมทั้งครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่มาในวันนี้ด้วยครับ
ผม นายแพทย์รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุธีไกรตระกูลอยู่ที่คณะแพทย์มหาลัยขอนแก่น ก็หลังจากที่พี่ตีอบรมความรู้เรื่องหูคอจมูกแล้วก็ไปเป็นอาจารย์อยู่ที่นู่นจนเกษียณและวันนี้ก็ดีใจที่ จะได้ มาคารวะอาจารย์อีกรอบหนึ่งครับ
จริงๆแล้วผมอยู่ที่จันทบุรีเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ชลธิศนะครับ ก็ตอนนั้นที่ train อยู่ที่ศิริราช ผมได้รับความเมตตาจากอาจารย์ชลธิศเป็นอย่างมากเลย ตอนที่ training อยู่นะครับ อาจารย์ได้สอน อะไรหลาย ๆ อย่างมากมาย ไม่เพียงแต่เรื่องของศัลยกรรมตกแต่งอย่างเดียว อาจารย์ยังมีฝีมือมากเลยในเรื่องการผ่าตัดของหูคอจมูกนะครับ ที่ผมประทับใจมาก ๆ ก็คือ ตอนที่อาจารย์สอนผมผ่าตัดหู ผมได้ใช้ความรู้ที่ได้จากอาจารย์เนี่ยไปช่วยคนไข้ได้ได้มากเลย สมัยก่อนนู้น คนไข้ที่เป็นโรคหูชนิดร้ายแรงเนี่ย มันมันอันตรายมันขึ้นสมองได้นะครับ ในในในแวดวงของศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยอาจารย์เรียกว่าเป็นหนึ่งไม่รองใครในระดับนานาชาติ ก็ professor ต่างๆ หลาย ๆ ประเทศเลยนะครับ ในย่านเอเชียแปซิฟิกเนี่ยก็ก็ให้ความนับถือและชื่นชมแล้วก็แล้วก็ยอมรับอาจารย์นะครับ ก็นึกถึงเรื่องนี้ทีไรก็อดพูดไม่ได้ครับ นึกถึงอาจารย์ชลธิศทีไรก็อดเล่าเรื่องนี้ไม่ได้ทุกทีครับ
แนะนำตัวชื่อวีรพงษ์นามสกุลศาสตระสาธิตเป็นแพทย์หูคอจมูกจบจุฬานะจบที่จุฬารุ่นที่สิบสี่ เวลานี้อายุ สิบสี่ขวบ ครบร้อย ก็จบมาปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ตอนนั้นเราเรียกว่าเป็นแพทย์อาวุโส ก็เรียนรู้ทางวิชาหูคอจมูกได้บรรจุเป็นอาจารย์ก็ทำอาชีพนั้นมาเรื่อยๆข้อดีของการที่มาวันนี้ก็คือมันต้องมองไปคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในกลุ่มพวกเราตัวอย่างที่ดีคืออาจารย์ชลธิศเขาเป็นคนที่สละตัวเองให้แก่กลุ่มแพทย์ทั้งข้างบนข้างล่างและข้างๆเยอะมากคนอย่างนี้หายากเมื่อเขามีงานก็จะมีคนมาร่วมงานกันเยอะ มีลูกศิษย์ลูกหามาก มาทิ้งได้รู้จักกับกลุ่มคนต่างๆเยอะแยะเลย แล้วก็ฝากฝังร่วมมือกัน ผูกสัมพันธไมตรีซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือกันไป ให้ทุกคนมีสุขภาพดีๆ รวยขึ้นรวยขึ้นทุกคน
สวัสดีครับ ผมพลตรีนายแพทย์บวรลักษณ์เวชกิตยานะครับ เป็นแพทย์ประจำบ้านรุ่นที่ห้าของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าทางด้านหูคอจมูก ก็ได้เคยมาเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์ชลธิศมาขอรับความรู้ด้าน facial plastic จากท่านอาจารย์ ก็ในปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่พวกเราเนี่ยอยากจะถือเป็นวาระดิถีที่มากราบอวยพรแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์ทุกท่าน โดยเฉพาะท่านอาจารย์ชลธิศเนาะซึ่งท่านเนี่ยถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่ได้วางรากฐานด้าน facial plastic ให้กับพวกเราทุกคน ผมก็เป็นรุ่นต้นๆเหมือนกันนะครับ ที่ได้มาเป็นลูกศิษย์ของท่าน ผมในนามของสมาคมศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าแห่งประเทศไทยนะครับ มาในนามของอุปนายกสมาคมแทนท่านนายก ก็ขอกราบอาราธนาอำนาจสุมศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับ ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ท่านคณะอาจารย์อาวุโสทุกท่านนะครับ อาวุโสที่สุดก็คือท่านอาจารย์วีรพงศ์ซึ่งกำลังมาร่วมงาน ท่านอาจารย์มานพนะครับ ท่านอาจารย์สุธี ท่านอาจารย์สุรพล ซึ่งมาจากมาจากอเมริกานะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์ชลธิศพิตีอาจารย์พิตีของเรา โปรดมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง มีความสุขกายสุขใจทุกคืนวัน แล้วก็กราบขอบพระคุณที่ท่านได้ช่วยสร้างรากแก้วที่แข็งแกร่งให้กับ facial plastic ซึ่งพวกเราเนี่ยมีหน้าที่ที่จะรักษาสืบสานปณิธานของท่านให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปครับ ขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหน่อยนะคะพลอยรัตน์พวงชมพูค่ะ อยู่แพทยสภาเป็นหัวหน้าฝ่ายเผยแพร่และประชาสัมพันธ์นะคะ วันนี้มางานมุทิตาจิต ท่านอาจารย์ชลธิศค่ะ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่พวกเรารักและก็เคารพเป็นอย่างสูงนะคะ ก็ในวาระขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ก็ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ท่านอาจารย์และครอบครัวมีความสุขนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์จำรูญตั้งกิรติชัยนะฮะอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ก็มีโอกาสได้มาอวยพรท่านอาจารย์ชลธิศซึ่งท่านอาจารย์ชลธิศนี่ก็เป็นผู้นำทางด้านอของศัลยกรรมตกแต่งและเสริมสร้างใบหน้านะของประเทศไทยเรา แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะไทยอย่างเดียวนะก็คือทางด้านอาเซียนด้วยนะฮะลูกศิษย์ลูกหาที่พวกเรามีอยู่นี่ก็คือก็กระจายกันไปทั่วประเทศนะฮะโอกาสที่ครบเป็นเหมือนกับปีใหม่ทุกปีเราก็จะมาอวยพรขอพรจากท่านนะฮะ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์คณิตเต็มไตรรัตน์นะครับ จากโรงพยาบาลรามาธิบดีครับ วันนี้ก็มางานมุทิตาจิตอาจารย์ผู้ใหญ่ของของสาขาศัลยกรรมตกแต่งและเสริมสร้างใบหน้านะครับ ขอให้อาจารย์ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงครับ
สวัสดีครับ ผมหมอหวานนะครับนายแพทย์กฤษดานะครับ วันนี้ก็จะมาร่วมงานมุทิตาจิต อาจารย์แพทย์อาวุโสทางด้านศัลยกรรมตกแต่งและเสริมสร้างใบหน้านะครับ ก็จริงๆตัวเองเนี่ยมาทำงานใน field นี้ได้ก็อาศัยใบบุญของอาจารย์อาวุโสทั้งทั้งหลายนะครับ ในการสั่งสอนทั้งในด้านความรู้เทคนิคในการผ่าตัดนะครับ ช่วยในการส่งเสริมให้ไปเรียนต่อต่างประเทศนี่ก็อาจารย์หลาย ๆ ท่านก็จะช่วยผลักดันแล้วก็ช่วยติดต่อให้นะครับ รวมถึงการที่จะไปเป็น speaker หรือว่าไปเป็นวิทยากรในต่างประเทศเนี่ยก็อาจารย์ก็ผลักดันแล้วก็ช่วยเหลือ ตอนจบมาใหม่ ๆ ไม่มีรูปคนไข้ใช่ไหมฮะอาจารย์ก็เอารูปอาจารย์มายกให้เรา แล้วก็เอาไปพูดซะหน่อยอะไรเงี้ยฮะก็เป็นการที่ช่วยผลักดันส่งเสริมก็คิดว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าโตขึ้นแล้วอาวุโสได้ก็จะพยายามผลักดันเด็ก ๆ รุ่นใหม่ให้เป็นอย่างนี้และพยายามทำดีๆให้อย่างที่อาจารย์ทำไว้นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงสัญญาอุลาธรรมกุลนะคะ วันนี้ค่ะก็ได้มีโอกาสดีที่ได้เข้าร่วมพิธีมุทิตาจิต อาจารย์แพทย์อาวุโสของศัลยกรรมตกแต่งเสริมสร้างใบหน้านะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคืออาจารย์ชลธิศของเราค่ะ ในวาระโอกาสที่ดีอันนี้นะคะ หมอเองก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งทั้งที่อาจารย์นับถือแล้วก็ที่หมอนับถือนะคะ จงดลบันดาลประทานพรให้อาจารย์ชลธิศของพวกเราเนี่ยมีสุขภาพทั้งกายและใจที่สมบูรณ์แข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้อาจารย์สมปรารถนานะคะ สุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะยังไงเนี่ยกราบขอบพระคุณอาจารย์ที่ให้โอกาส แล้วก็สอนสั่งสมฝีมือทั้งหมดที่เป็นสริญญามาจนทุกวันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆทำผิดอะไรพลาดไปขอกราบขออภัยอาจารย์ไว้ด้วยนะคะ รักและเคารพอาจารย์เสมอค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนายแพทย์ขันติวิวัฒน์วิศวกรนะครับก็ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ธีรพรคลินิกนะครับก็วันนี้ได้มาร่วมงานมุทิตาจิตอาจารย์แพทย์อาวุโสศัลยกรรมตกแต่งและเสริมสร้างใบหน้านะครับก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับอาจารย์ชลธิศก็เป็นผู้มีบุญคุณกับผมมากนะครับที่คอยผลักดันแล้วก็ชักนำเข้าผมเข้าสู่วงการศัลยกรรมตกแต่งและเสริมสร้างใบหน้านะครับอาจารย์เป็นทั้งอาจารย์เป็นทั้งคุณครูเป็นทั้งผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้ต่างๆจนมาเป็นผมทุกวันนี้ครับก็ยังไงก็อยากให้อาจารย์ชลธิศสุขภาพแข็งแรงตลอดไปแล้วก็ผมทำสิ่งใดผิดพลาดไปขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็รักและเคารพอาจารย์เสมอครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะหมอแอนนะคะแพทย์หญิงชาลิตาสุรเกียรติชานุกูลนะคะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานมุทิตาจิตอาจารย์แพทย์อาวุโสนะคะขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านที่ให้ความรู้ช่วยสั่งสอนทำให้ลูกศิษย์คนนี้สามารถมีอาชีพมีการงานและช่วยเหลือคนอื่นต่อไปได้นะคะรวมทั้งได้เคยมีประสบการณ์ได้เป็นเหมือนอาจารย์แพทย์ได้เป็น speaker ไปสอนคนอื่นๆถ่ายทอดความรู้ที่อาจารย์ถ่ายทอดมาด้วยนะคะเนื่องในโอกาสปีใหม่นะคะปีนี้ก็ขอให้อาจารย์ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกศิษย์ตลอดไปค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะบองปียรัตน์ภูตระกูลนะคะหมออ้อมนะคะก็วันนี้นะคะได้มาร่วมพิธีงานมุทิตาจิตอาจารย์แพทย์อาวุโสศัลยกรรมตกแต่งใบหน้านะคะก็ถือโอกาสนี้นะคะสวัสดีปีใหม่แล้วก็ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะให้อาจารย์ชลธิศและอาจารย์อาวุโสทุกท่านค่ะมีสุขภาพที่แข็งแรงและก็อยู่สอนสั่งพวกเราที่เป็นลูกศิษย์นะคะไปนานๆนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนายแพทย์วรพงษ์ผลึกมณฑลนะครับโสตศอนาสิกแพทย์นะครับก็จริงๆตอนนี้ก็เพิ่งจบโสตศอนาสิกแพทย์มาไม่นานนะครับก็วันนี้ก็ได้รับโอกาสมาในงานมุทิตาจิตของอาจารย์แพทย์อาวุโส เนื่องจากเพิ่งจบก็ได้รับโอกาสอันดีจากอาจารย์ชลธิศและอาจารย์ทุกท่านนะครับในการเข้ามาศึกษาแล้วก็เรียนรู้จากอาจารย์ทุกท่านเพื่อให้ก้าวหน้าต่อไปในอนาคตนะครับขอใช้โอกาสนี้ในการอวยพรอาจารย์ทุกท่านและอาจารย์ชลธิศนะครับให้มีความสุขที่ได้สมปรารถนาทุกท่านนะครับ